เวลา เก้านาฬิกาสิบเก้านาที สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาบรมราชินีนาถ โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์หน่วยศัลยกรรม เพื่อรักษาอาการเจ็บป่วย และทำหมันสุนัขของประชาชนจำนวน สาม ตัวได้แก่ สุนัขสายพันธุ์บีเกิลเพศผู้ชื่อมอมแมมอายุ เก้า ปี มีปัญหาเนื้องอกในช่องปาก และเนื้องอกบริเวณลำตัว สุนัขสายพันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์เพศผู้ชื่อทองเอกอายุ สอง ปี เข้ารับการผ่าตัดทำหมัน และสุนัขสายพันธุ์ผสมเพศเมียชื่อเข็มอายุ หนึ่ง ปี มีความผิดปกติของไขประสาทสันหลัง ทำให้ขาหลังขวาใช้งานไม่ได้ จึงเกิดแผลกดทับ สำหรับก้อนเนื้อที่พบในช่องปากของสัตว์จะมีโอกาสเกิดหรือพัฒนาไปเป็นมะเร็งได้ การผ่าตัดนำออกเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยลดการแพร่กระจายของก้อนเนื้อได้ดี หากพบว่าก้อนเนื้อนั้นเป็นมะเร็งสามารถทำการรักษาด้วยการฉายรังสี ทั้งนี้การรักษามะเร็งในสัตว์เลี้ยงปัจจุบันมีเทคโนโลยีทางการแพทย์ในการรักษาหลายรูปแบบ ซึ่งพัฒนาและก้าวหน้าเป็นอย่างมาก เมื่อพบว่าสัตว์เลี้ยงมีความผิดปกติหรือมีก้อนเนื้อ ควรรีบปรึกษาสัตวแพทย์เพื่อให้การรักษาอย่างทันท่วงที
ก็พี่ดู